สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มใช่นะครับ ได้รับให้ดูแลในส่วนของสกตจังหวัดสุรินทร์นะครับ ทางกลุ่มเราเนี่ยอยากวางแผนด้านกลยุทธ์ราคาในตลาดออนไลน์ในอนาคตให้ดีครับ เพราะว่าพวกเราเชื่อว่าต้องขายได้ดีในระดับหนึ่งแน่นอนครับ เพราะว่าข้าวหอมมะลินั้นมันสามารถขายได้ด้วยตัวมันเองอยู่แล้วครับ แน่นอนครับว่าคงติดปัญหาด้านการขายออนไลน์อยู่พอสมควร ทางกลุ่มเราเนี่ยได้มองถึงปัญหาตรงนี้ครับว่าคนในสกตหรือพนักงานบางคนเนี่ยไม่เข้าใจเทคโนโลยีหรือว่าการวางแพลตฟอร์มบนโลกออนไลน์เท่าไหร่ครับและยังมองถึงปัญหาในการทำงานครับว่าเป็นยังไง ทางเราจึงอยากแนะนำแนวทางครับว่าเราจะช่วยปัญหาตรงนี้ ว่าการเข้ามาทำงานในระบบออนไลน์อย่างต่อเนื่องนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างมาก โดยทางเราเนี่ยอยากวางแผนงานให้เป็นการทำงานอย่างต่อเนื่อง โดยการที่คนในสกตเนี่ยเข้ามาทำงานในระบบออนไลน์เป็นทอดๆอีกที เพื่อที่จะได้เรียนรู้งานไปเรื่อยๆ จากพนักงานหนึ่งคนในวันนี้พรุ่งนี้จะเป็นพนักงานอีกหนึ่งคนครับ
สิ่งที่พวกเราวางแผนและมีไอเดียที่จะเข้าไปช่วยเหลือสกตสุรินทร์นะครับมีจำนวนมาก แต่ว่าเวลาให้จำกัดนะครับ ผมขอพูดที่สามข้อหลักก่อนคือ อย่างแรกเริ่มนำสินค้าของสกตสุรินทร์นะครับเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มออนไลน์ที่มีผู้ใช้เป็นจำนวนมากนะครับพร้อมมาสร้างความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์อีกด้วย และ สอง เสนอแนวทางในการเพิ่มจุดเด่นให้เป็นเอกลักษณ์ในบรรจุภัณฑ์ของสินค้าสกตสุรินทร์และก็สามนะครับทางเราไม่ได้มองแค่ในออนไลน์อย่างเดียว แต่เรายังเห็นความสำคัญของออฟไลน์อีกด้วย ซึ่งทางเรามีการดีลกับรถขายของที่มีระยะการเดินทางผ่านสกตสุรินทร์ไปขายตามหมู่บ้าน ห้องเช่าหรือชนบท โดยมีการแบ่งเปอร์เซ็นต์กับเจ้าของรถนะครับ ซึ่งทางเราเน้นขายในราคาถูก แต่ว่าเน้นผู้ซื้อเป็นจำนวนมากนะครับ
ในส่วนของการเพิ่มยอดขายและการทำแผนการตลาดเนี่ยพอเราได้คุยกันในกลุ่มแล้วว่าการที่พี่ๆจะมีความรู้ความเข้าใจในการทำการตลาดเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายถูกต้องไหมครับเราเลยได้วางคอนเซ็ปต์ง่ายด้วยกันคือ สาม เอฟ นั่นเองครับในส่วนของ F แรกนะครับไม่เพียงแต่เราจะทำการตลาดเท่านั้นนะครับแต่เมื่อเราส่งต่อไปยังพี่ๆเนี่ยพี่ๆต้องสนุกกับสิ่งที่ทำนะครับ F ที่สองเมื่อเกิดการร่วมมือทางการตลาดแล้วเนี่ยต้องเรียนรู้และรับสิ่งใหม่ๆพร้อมกับพวกเรานะครับ เพื่อจะได้ไปใช้งานต่ออย่างไม่สะดุดนะครับ A ที่สามเมื่อทำการตลาดออกไปสู่ผู้ซื้อแล้วเนี่ยเราต้องนำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์และปรับปรุงคุณภาพทั้งสินค้าและบริการนะครับ เพื่อร่วมมือกันทำการตลาดและต้องตอบโจทย์กับผู้ซื้อนั้นต่อไปนั่นเองครับโดยพวกเราได้วางออกมาเป็นส่วนๆดังนี้นะครับในส่วนของ e-commerce ก็จะมี Shopee Lazada และ ไลน์ My Shop นั่นเองครับ Chat e-commerce จะมี Facebook ไอ จี และ ไลน์ โอ เอ ครับ
การวาง ซี ไอ ของแบรนด์
ความสัมพันธ์ของแบรนด์ภาพลักษณ์ความรู้ความเข้าใจในตัวสินค้าของท้องถิ่นนะครับจะเป็นเว็บไซต์ครับ Consumer Relationship ก็จะมีระบบ Member Reward นะครับเก็บแต้มต่างๆรวมถึง Telesale นะครับบริการการขายและการสั่งซื้อผ่านมือถือได้ครับโดยพวกเรา concern อีกสิ่งหนึ่งนะครับในส่วนสุดท้ายก็คือว่าเราจะทำต่างๆเนี่ยระบบให้มันเป็นคอขวดเพื่อพี่ๆจะได้มีความรู้ความเข้าใจในจุดๆเดียวที่ไม่ต้องแตกแยกออกไปนะครับเป็นส่วนๆเพื่อเกิดความสับสนนั่นเองครับ
สุดท้ายนี้พวกคุณคงรู้แล้วว่า โลกกำลังเปลี่ยน
คุณพร้อมจะเปลี่ยนตามโลก
หรือว่าต้องโดนบังคับให้เปลี่ยน
แล้วเจอกันในทีมใช่
แล้วเจอกันในทีมใช่